ชื่อว่าพระไตรปิฎกมีธรรมวินัยรวมทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นขอทราบว่าได้แยกไว้เป็น3ส่วนคือพระวินัยส่วนหนึ่งพระสูตรส่วนหนึ่งและพระอภิธรรมส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ในบางท่านแม้ที่เป็นฝ่ายเถรวาทก็โต้แย้งว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์จึงทำให้คิดว่า ถ้าไม่ยอมให้พระอภิธรรมอยู่ในพระไตรปิฎกแล้ว พระไตรปิฎกที่จะเอาไว้ รวมได้ไม่ถึง 84,000
เป็นทวิปิฎกหรือทวิปิฎกทั้งปิฎก ใครประนามว่าพระอภิธรรมควรจะงัดออกจากพระไตรปิฎกคนนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ใครบอกว่าพระอภิธรรม ใครบอกว่าพระอภิธรรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนแล้วมันลุ่มร่ามเกะกะคนนั้นก็เป็นมิจฉาวาทีนะฮะ แต่ว่าอภิธรรมน่ะเป็นอย่างไรอภิธรรมน่ะเป็นคำขยายความพุทธพจน์ คำขยายความครับ หลักธรรมะในอภิธรรมเนี่ยเป็นพุทธพจน์ ตัวมาติกาตัวเนื้อธรรม ขันธ์ห้าใครบอกไม่ใช่พุทธพจน์นิพพานนะว่าไม่ในอภิธรรมปิฎกนะอธิบายขันธ์ห้าทั้งนั้นไม่มีอะไรเกินเลยขันธ์ห้าเลยแล้วใครบอกว่าเรื่องขันธ์ห้าไม่ใช่พุทธพจน์บ้าง ใครบางอาจจะกล่าวว่าขันธ์ห้าไม่ใช่พุทธพจน์ คำขยายความและคำขยายความเหล่านี้น่ะพระบรมศาสดาท่านได้แสดงเป็นตัวอย่างตั้งแต่ครั้งพุทธกาล พระสาวกเช่นพระสารีบุตรพระสารีบุตรที่เป็นบรมครูของอภิธรรม พระมหาปุณณะพระมหากัจจายนะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ เนี่ยได้ทำหน้าที่ขยายความออกมา พระสาวกรุ่นต่อๆมาขยายความออกมาเรื่อยๆแล้วก็รวบรวมตกลงกันว่า เถรวาทแล้วจะต้องมีวาทะอย่างนี้นะคือลำพังพระสูตรน่ะต่างนิกายต่างมีแล้วสูตรก็ตรงกันส่วนใหญ่ตรงกันพระสูตรส่วนใหญ่ทุกนิกายตรงกันแต่ว่าการตีความในพระสูตรซึ่งเป็นตัวพุทธพจน์แท้ๆนี่สิไม่ตรงเถรวาทจึงจำเป็นจะต้อง มีคำตีความคำขยายความที่เอามันเด็ดขาดรักษาพุทธมติอย่างบริสุทธิ์เอาไว้จึงได้เกิดอภิธรรมปิฎกขึ้น เพราะฉะนั้นถ้อยคำในอภิธรรมปิฎกแม้จะมีบางส่วนเป็นถ้อยคำพระสาวกไม่ใช่พุทธพจน์ทั้งหมด นะ พระสาวกเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์อรหันตบุคคลทั้งนั้นน่ะใครมาประณามบอกว่าคำเหล่านี้ใช่ไม่ได้ก็เท่ากับประณามคำพระอรหันต์สิไม่จำเป็นต้องว่าหลุดจากพุทธโอษฐ์ทุกคำ คำพระสาวกที่เป็นพระอรหันต์ที่ท่านขยายความออกมาขยายความพุทธพจน์อันเป็นตัวมาติกาออกมาเช่นว่ากุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตาธรรมะกุศลธรรมะได้แก่อะไรนั่นไอ้คำว่าได้แก่ตัทธะกตมังรูปังรูปในนั้นเป็นไฉนมีเท่าไรแล้วก็ขยายความคำขยายความออกมานี่แหละ เป็นสาวกภาษิตและพระสาวกเหล่านั้นล้วนแต่ชั้นพระสารีบุตรพระมหาปุณณะนี่ธรรมกถึกที่หนึ่งแล้วก็ พระมหากัจจายนะนี่ผู้มีเอตทัคคะในการกระจายธรรมย่อให้พิสดารจนชั้นสุดท้ายคือท่านโมคครีบุตรติสสะท่านก็เป็นพระอรหันต์กัน แล้วใครจะมาประณามพระอรหันต์เนี่ยควรจะ งัดออกจากพระไตรปิฎกได้คนนั้นมันเป็นมิจฉาทิฏฐิจะทนไหวหรือ เพราะเหตุเป็นการประณามคำพระอรหันตบุคคลนี่ เพราะฉะนั้นนะวิวัฒนาการของพระอภิธรรมน่ะเราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับคือว่าในแง่ของประวัติศาสตร์ในแง่ของภาษานักปราชญ์ทางนิรุกติศาสตร์ตีความบอกว่าภาษาในพระอภิธรรมน่ะใหม่นัก บาลีในพระอภิธรรมน่ะใหม่นักอย่างคำว่าอาลาปนะเจภิกขเวในอภิธรรมก็ไม่มีสอแสดงให้เห็นว่าเป็นการแต่งของอาจารย์ในชั้นหลัง ก็มันจะไม่ต้องมีเพราะได้กล่าวแล้วว่าเป็นคำขยายความของบรรดาพระอรหันตเจ้าซึ่งยืนหลักมาติกาอันเป็นตัวบทพุทธพจน์อยู่แล้วท่านขยายความออกมาเท่านี้เองเพราะฉะนั้นอภิธรรมปิฎกจึงเป็นปิฎกที่สำคัญที่ช่วยให้คนศึกษาน่ะพ้นจากความเป็นมิจฉาทิฏฐิยืนหลักเถรวาทีได้ถูกตรงที่สุด
หนังสือที่เขียนขึ้นนะครับแล้วก็ว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ที่เขียนมีหลายเล่มเมื่อ2-3 วันนี้ผมก็ได้มาจากคณะศึกษาท่านเอามาให้ผม เป็นปริญญาตั้งแต่ประโยคเหมือนกันแล้วก็มาบอกว่าผู้เขียนพระว่าพระอภิธรรมเป็นพุทธพจน์ทุจริต และให้เอาไปทิ้งทะเลบ้าง
บาปกรรม
ให้เผาไฟซะบ้างพวกงมงายบ้างว่าเป็นการใหญ่เดียวทั้งนี้เราก็รู้ได้ว่าเขาไม่ได้ศึกษาพระอภิธรรม ถ้าใครศึกษาแล้วไม่อาจจะว่าได้ และที่พูดว่าไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน อย่างที่เราศึกษากันที่พุทธสมาคม เดี๋ยวนี้เราก็ศึกษามาติกาคัมภีร์ที่หนึ่ง ศึกษายมกะ